สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักประจำเดือนเมษายนสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ที่ใช้จะเป็นไพ่พรหมญาณนะครับ เป็นไพ่พลาสติกนะครับ ไพ่พรหมญาณ นะ แล้วก็อาจจะมีไพ่ออราเคิลเสริม อีกนิดนึงเป็นไพ่ชอบออราเคิลนะครับ หน้ากล่องเป็นแบบนี้ เป็นไพ่ของคนไทยทั้งคู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ท่านใดที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์แอดเข้ามาได้นะครับ แอดเติมเต็มดวงนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเรามาเดิมมาเราเรามาเริ่มกัน เอาลิ้นพันกันไปหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ อืม เรียงไพ่สักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค ครบแล้ว สิบสอง ใบ ในเดือนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎ ก็ ถามว่า hard ไหม ผมว่าก็ hard อยู่นะ หนักอยู่นะครับหนักอยู่อาจจะต้องอาศัยในเรื่องของความอดทนเป็นหลัก นะครับ อาศัยในเรื่องของความอดทนเป็นหลัก ในเรื่องของการงาน เอ้ย ในเรื่องของการเงินก่อนละกัน การเงินท้าววิรุฬหก ท้าววิรุฬหกใบนี้เนี่ยมันเป็นไพ่ในเรื่องของการที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการเงิน คุณอาจจะต้องเป็นเสาหลักของครอบครัว เอ่อ เป็นเมนหลัก ที่จะต้องหมุนเกลียวนะนะครับ หมุนเกลียวนะตรงเนี้ย คุณอาจจะต้องเป็นคนหลักเป็นเสาหลัก นะในเรื่องของของการเงินนะครับ อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ อาจจะมีปัญหาจากกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่บ้างนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คนไหนที่มันมีปัญหาเนี่ยก็ต้องปล่อยให้เขาจัดการไป ตัวเราเองอย่าแบกรับภาระตรงนี้เข้ามานะครับ อย่าพยายามแบกรับภาระตรงนี้เข้ามา ช่วยก็ควรช่วยเท่าที่มัน เขาเรียกว่าไง เท่าที่เราไหวอะนะครับ อย่าไปแบกรับ เอ่อ เขาเรียกว่าไง อืม เนื้อไม่ เนื้อไม่ได้กิน โอ้ ผมจำไม่ได้ <laughs> ก็ต้องบอกว่า เอ่อ อย่าพยายามแบกรับปัญหาของคนอื่นมาเป็นปัญหาของตัวเรานะครับ นะ ระมัดระวังในเรื่องของตรงนี้ไว้นะ แล้วก็ เอ่อ ในเรื่องของการงาน การงานเป็นพระแม่นางกวัก อืม การงานถือว่าดีเลยนะครับ พระแม่นางกวักใบนี้ แต่ไพ่ข้างๆเนี่ยดูเหมือนกับว่าคุณเหน็ดเหนื่อยมากพอสมควรนะครับ เหน็ดเหนื่อยมากพอสมควร ขออนุญาตเอาไพ่ออกไปนิดนึงนะ มองไม่เห็นไพ่ เหน็ดเหนื่อยขนาดไหนผมว่าเหนื่อยมากนะ เหนื่อยมากในเรื่องของการทำงาน ต้องอาศัยในเรื่องของความอดทน กับเพื่อนร่วมงานก็ไม่ค่อยดีนะครับ เจ้านายก็ไม่เล็งเห็นนะ พูดไปก็เจ้านายก็ไม่เล็งเห็นถึงปัญหาถึงสภาวะความเป็นจริง เพราะฉะนั้นตัวเราเนี่ยทำอะไรไปเราก็ทำไปเลยฮะนะครับ ทำไปเลย อย่าไปสนใจฮะ อยากจะลาออกก็ได้ ก็มีอาจจะมีงานที่รองรับให้กับตัวเราก็ได้นะครับ ไพ่สิ้นสุดเริ่มต้นมาอยู่ด้วยกันทั้งสองใบ ผมคิดว่า ก็ ถ้าถึงเวลาก็นะ ถ้า ถ้าไม่โอเคก็ออกได้นะครับ ออกได้แล้วก็น่าจะมีคนต้องการตัวเร็วๆนี้เลยนะครับ ก็พยายามหางานที่รองรับไว้ ถ้าเกิดคุณไม่โอเคกับงานนะครับ หางานที่รองรับไว้ก่อนนะ แล้วค่อย move นะครับ นะ ไม่นั้นเนี่ย แต่จริงๆแล้วอ่ะ ใบเนี้ยพอเปิดขึ้นมาผมคิดว่ามันก็ ออกไปมันก็อีหลอบเดิม คุณก็ไปเจอกับสังคมเดิมๆอ่ะ มันก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอก เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของการปรับตัวมากกว่า นะครับ ปรับตัวเอง บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะคิดว่า เฮ้ย มันถูกต้องนะ แต่ว่าคนที่เขาทำกันอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาทำกันแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้น เขาเรียกว่าไง เข้าเมืองตาหลิ่ว คุณอาจจะต้องหลิ่วตาตาม ทำตามที่เขา ทำกันมาสักนิดหนึ่งนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหานะ มันจะได้ไม่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับ กับเจ้านาย อาจจะยังไม่ค่อยดีกันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องตามใจเขาไปก่อนช่วงนี้นะ ส่วนในเรื่องราวของความรัก ความรักขึ้นเป็นนางสีดา นางสีดาคนที่โสดอยู่ใบนี้ ผมคิดว่าก็อาจจะยังต้องโสดต่อไปนะฮะ นะครับ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของอารมณ์อยู่เดียวอยู่เดียวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณคิดว่าจะมีคน เอ่อหยิบยื่น ความหวังดีเข้ามาให้กับตัวคุณ คุณอาจจะต้องดูให้ดี นะครับ ระมัดระวังให้ดีหน่อยนะ ผมคิดว่าอยู่ตัวคนเดียวน่าจะสบายใจกว่า ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่ามีความรักอยู่แล้วนะครับนางสีดาในที่นี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ว่าปล่อยให้คู่ครองคนรักอยู่คนเดียวนะครับรู้สึกโดดเดี่ยวนะพยายาม take care เอาใจใส่คู่ครองคนรักบ้างแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการเอาชนะซึ่งกันและกัน นะครับการเอาชนะซึ่งกันและกันนะ อย่าโต้เถียงกันมากจนเกินไปนะครับมีปัญหาให้หันหน้าเข้าคุยกันเพราะว่าเทวะฤาษีเนี่ยพอเวลามีปัญหาคุณมักจะสรุป สรุปไปก่อนว่าเอ้ยตรงนี้มันต้องเป็นอย่างเงี้ยทั้งๆที่คุณยังไม่ได้รู้ความเป็นจริงอะ คู่ครองคนรักของคุณเขาอาจจะไม่ได้แสดงออก ก็ได้นะครับนะจากตรงนี้ ส่วน สิ่งดีๆที่จะเข้ามานะครับในเรื่องราวของการเงิน สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเรื่องราวของการเงิน โมลาทศกัณฐ์ออกรบพระพิรุณทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมันก็จะเริ่มถูกคลี่คลายฮะถูกคลี่คลายแล้วมันก็จะลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการเงินอาจจะมีโอกาสที่จะพลิกล็อกจาก จากเขาเรียกว่าไงจากร้ายกลายเป็นดีก็ได้ นะครับจากตรงนี้เงินที่คุณโดนเลื่อนถูกบอกปัดออกไปถูกปฏิเสธออกไป ก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือหรือว่าได้รับเงินก้อนนั้นมาก็ได้นะครับจากตรงนี้ส่วนสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องราวของการเงิน สัจธรรมรจนากระสังทองกุมารทองควรเก็บหอมรอมริบไว้บ้างนะครับอย่าใช้เงินตามอำเภอใจมากจนเกินไปนะอะไรที่ไม่จำเป็นปล่อยได้ก็ควรที่จะปล่อยไป นะครับลองปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณดูประหยัดลงบ้างนะครับ เอ่อเงินก็จะมีเหลือเก็บมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนโชคลาภมีไหม โชคลาภ ถามว่ามีไหมไพ่ยังบอกเลยฮะว่าไม่มั่นใจเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า <laughs> ผมมองว่าในเรื่องของโชคลาภเนี่ย มันไม่แน่ไม่นอนนะนะครับ นะแต่ก็อาจจะมีคนหยิบยื่นความหวังดีหยิบยื่นในสิ่งดีๆเกี่ยวกับโชคลาภมาให้กับตัวคุณก็ได้นะครับณช่วงตอนนี้ นะโชคลาภอาจจะได้มาจากการเดินทางนะครับอาจจะได้มาจาก การฝันการนิมิตในตอนกลางคืน เห็นอะไรเก็บมาตีเป็นเลขได้นะครับอาจจะได้โชคลาภมาจากทางนั้นก็ได้ นะครับ ผมไม่แน่ใจผมก็พูดไปตามหน้าไพ่นะไพ่ขึ้นมาประมาณนี้ก็พูดไปตามนี้เลยนะครับทายว่ามีโชคลาภไหมผมทายว่ามีนะนะครับในเรื่องของโชคลาภในเรื่องราวของ การงานสิ่งที่จะต้องระมัดระวังสิ่งที่ดีๆที่จะเข้ามาก่อนละกัน สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเรื่องของการทำงานพญาราชสีห์เทพอาทิตย์นารายณ์บรรทมสินธุ์ อืมบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ชัดเจน มันก็จะมีโอกาสที่จะเริ่มต้น เห็นแสงเห็นลู่ทางนะครับในเรื่องของการทำงานนะคุณอาจจะมีโอกาสที่จะตัดสินใจทำอะไรได้ถูกต้องนะครับออกจากความน่าเบื่อต่างๆ ก็ได้นะครับในเรื่องของการทำงาน ส่วนสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการทำงานพระนางสุพรรณมัจฉาสัจธรรมขันธกุมารระมัดระวังการข้ามหน้าข้ามตาผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับการข้ามหน้าข้ามตาผู้หลักผู้ใหญ่ เอ่ออย่าพยายามไปขัดขัดแข้งขัดขานะครับขัดกับคนอื่นนะครับแล้วก็พยายามดูแลงานของตัวเองให้ดีนะครับดูแลงานของตัวเองให้ดีอย่าไปวอกแวกวุ่นวายกับคนอื่นมากจนเกินไป นะครับ สิ่งดีๆที่จะเข้ามานะครับในเรื่องราวของความรัก เทพพระเสาร์ไกรทองปราบชาละวันพญาครุฑกนางกากีเอ่ออาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยเข้ามา เขาเรียกไงเข้ามาเจรจา กับในเรื่องราวของความรักของคุณเพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกเข้ามาที่เท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นควรดูถึงว่าเอ่อเป็นคนที่ตรงกับสเปคของตัวคุณไหม นะครับเพราะดูเหมือนกับว่าคุณจะค่อนข้างที่จะเลือกมากนะครับอยากจะได้แบบนั้นแบบนี้ นะครับเลือกมากไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณ ไม่อยากเลือกมากลองลองดูว่าคนคนนั้นเขาตรงกับสเปคของคุณหรือเปล่านะครับนะ ส่วน สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องราวของความรัก เทพธิดาพระจันทร์พระโคนนทิพระอรุณเทพบุตรกับความรักเนี่ยเราอาจจะต้องมีการ เอ่อให้โอกาส กับคู่ครองคนรักให้ความเขาเรียกว่าไงความสบายใจ เอ่อให้พื้นที่ให้สเปซกับเขาบ้างอย่าผูกมัดกับคู่ครองคนรักมากจนเกินไปนะครับอย่ายึดติดเขาเรียกว่าไงอ่ะ เอ่อเหมือนกับว่าให้ เอ่อ ให้อะไรอ่ะ ให้โอกาสมันก็ไม่ใช่ให้โอกาสอะมันเป็นไพ่ มันเป็นไพ่ที่ในเรื่องของการที่ว่า เอ่อ ให้อยู่ให้เขาอยู่นอกกรอบนอกกติกาบ้างนะครับตัวคุณแค่เฝ้ามองแค่แค่มองดูก็พอนะครับนะให้โอกาสให้กับเขาบ้าง กับคู่ครองคนรักนะครับให้เขามีสเปซของตัวเขาเองบ้างนะครับชีวิตรักของพวกคุณก็จะดีมากยิ่งขึ้น นะอ่ะโอเคนั้นฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งว่าในเรื่องราวของการเงินอยู่ที่ตัวของคุณเองเป็นหลักนะครับคุณอาจจะเป็นเสาหลักในทุกๆเรื่อง เอ่อระมัดระวังการที่จะต้องเข้าไปรับผิดชอบปัญหาแทนผู้อื่น นะครับมีโชคมีลาภดีนะส่วนในเรื่องของการทำงานการทำงานอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่บ้างเพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องนอบน้อมนะครับอย่าเอางานของคนอื่นมาเป็นงานของตัวเรานะครับถ้าเกิดมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เอ่อก็ควรช่วยเหลือแบบเท่าที่มันจำเป็นนะครับแบบที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้แบบที่เจ้านายเขาสั่งมาควรช่วยประมาณนั้นนะครับส่วนในเรื่องราวของความรัก เอ่อก็อย่าปล่อยให้คู่ครองคนรักอยู่คนเดียวนะครับพยายามแสดงออกในเรื่องราวของความรักบ้างมีปัญหาอะไรให้หันหน้าเข้าพูดคุยกันนะครับอย่าคิดเออเองไปก่อนนะครับจากตรงนี้ นะแล้วก็สัญญาอะไรไว้ควรทำตามที่สัญญาไว้นะครับจากตรงนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านใดชอบอย่าลืม ชอบดูดวงนะครับ ฝาก ลองเข้ามาดูดวงกันได้นะครับแอดเติมเต็มดวงนะครับค่าครูตามสะดวกได้เลยนะครับแต่ว่าอาจจะต้องรีวิวหลังจากที่ดูดวงไปแล้วหน่อยนะครับ เงื่อนไขมีประมาณนี้ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ